สวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตู้ฝู่ หนึ่งในกวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ผู้ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพแห่งกวีและมีอิทธิพลต่อวรรณกรรมจีนมาจนถึงปัจจุบัน ตู้ฝู่เกิดในปี 712 ในมณฑลเหินหนาน ในครอบครัวขุนนางที่มีฐานะปานกลาง เขาได้รับการศึกษาอย่างดีตั้งแต่เด็กและแสดงพรสวรรค์ด้านการประพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย แม้จะมีความสามารถ แต่เขาสอบขุนนางไม่ผ่านหลายครั้งซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา ช่วงเวลาที่ตู้ฝู่มีชีวิตอยู่คือยุคราชวงศ์ถัง ซึ่งถือเป็นยุคทองของวรรณคดีจีน แต่ก็เป็นช่วงที่จีนเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมือง โดยเฉพาะการกบฏของอาลู่ซาน ซึ่งทำให้จักรพรรดิต้องหนีออกจากเมืองหลวง เหตุการณ์เหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมากต่องานเขียนของเขา จุดเด่นในบทกวีของตู้ฟูคือการผสมผสานระหว่างความงามทางวรรณศิลป์กับเนื้อหาที่สะท้อนความเป็นจริงของสังคม เขาเขียนถึงความทุกข์ยากของประชาชน ความอยุติธรรมในสังคมและผลกระทบของสงคราม บทกวีของเขาจึงไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่ยังเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่มีค่า หนึ่งในบทกวีที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาคือ ขึ้นหอ ซึ่งเขียนในช่วงที่บ้านเมืองเกิดสงคราม บทกวีนี้แสดงถึงความเศร้าโศกของกวีที่มองเห็นความทุกข์ยากของคน และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือแต่ก็ทำไม่ได้ ความรู้สึกนี้สะท้อนอุดมการณ์ของจื้อที่เชื่อว่าปัญญาชนควรมีความรับผิดชอบต่อสังคม ชีวิตส่วนตัวของตู้ฝู่เต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในความยากจนต้องระหกระเหินไปตามที่ต่างๆในช่วงสงครามและสูญเสียลูกหลายคนจากความอดอยากแต่ประสบการณ์เหล่านี้กลับทำให้บทกวีของเขามีความลึกซึ้งและสะเทือนอารมณ์ ที่น่าสนใจคือแม้ตู้ฝู่จะเขียนถึงความทุกข์ยากมากมาย แต่ในบทกวีของเขาก็ยังมีความงดงามและความหวัง เขามักใช้ภาพธรรมชาติเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและการฟื้นฟูเช่น ภาพดอกไม้บานหลังฤดูหนาว สะท้อนความเชื่อในพลังของชีวิตและความหวังในอนาคต อิทธิพลของตู้ฝู่ต่อวรรณคดีจีนนั้นยิ่งใหญ่มาก เขาได้พัฒนารูปแบบการประพันธ์ที่เรียกว่า กวีนิพนธ์แนวใหม่ ซึ่งให้ความสำคัญกับการสะท้อนความเป็นจริงทางสังคมมากกว่าการเน้นความงามทางภาษาเพียงอย่างเดียว แนวทางนี้มีอิทธิพลต่อกวีรุ่นหลังมาจนถึงปัจจุบัน ในโลกปัจจุบัน บทกวีของตู้ฝู่ยังคงได้รับการอ่านและศึกษาอย่างกว้างขวาง ความสามารถของเขาในการถ่ายทอดประสบการณ์มนุษย์ทั้งความทุกข์ความหวังและความงามยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรุ่นหลัง บทเรียนที่สำคัญจากชีวิตและงานของตู้ฝู่คือ ศิลปะที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องหนีความเป็นจริง แต่สามารถเผชิญหน้าและสะท้อนความจริงได้อย่างงดงาม และปัญญาชนควรมีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด